อ้าวโดนอีกแล้วนั่นนะ แกว่งอีกแล้ว
งานแกว่งงานแกว่งแล้ว
โอ้หลายคนด้วย แกว่งน้ำเทสน้ำเช้าอีกแล้วโดนอีกแล้วทางนู้นสองคนละ ก็ไม่เข้าใจทำไมต้องแกว่งปลายางนะตอนเช้านะครับ ก็
ดราม่าในคอกระพงอีกอ่ะ
ไม่เอาสวัสดีนานานักตกปลานะวันนี้ก็ มาทริปนัดนะครับ2-3 คนแล้วว่า คือไม่เข้าใจจะไปแกว่งทำไมเนาะ ก็สวัสดีนะครับยังไงนะกงเมื่อวานพาไปตีปลาช่อน ตีนแตก
เสี่ยง
<laughs> ขับรถไปยันอะไรนะแม่กอง
ครับ ไอ้ มากอง
ไปตกปลาช่อนตัวเท่าหัวแม่มือเนี่ยตัวเดียวนะ โอเคก็วันนี้ทริปนานัดนะครับโซน วัดคลองสวนนะ ก็ ตัวใหญ่ด้วย ครับมาดูผลงานกันวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ
น้าไม่ถามผมแล้วผมใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
ไม่
เผื่อผมได้เหยื่อใช้
อย่าพอ <laughs> โอเคนะจะได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวได้เวลาแล้ว เตรียมก่อนนะ
เปลี่ยนเหยื่อก่อนได้ไหม
ไม่เข้าใจแกว่งกันทำไมเทสกันทำไมน้ำเช้าแกว่งทำไมเหยื่อ2-3 ตัวแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ย เขาก็บอกว่าเหลือ5 นาที เอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นมาเลย เอาขึ้นไปเลย แกว่งกันนู้นไม่เข้า2-3 คนแล้วอะ กัดผิวน้ำนะเดี๋ยวลอง โอ้ยที ตะกง ผิวน้ำว่ะ ผิวน้ำ โอ้ย กัดผิวน้ำนะครับ พยางแม่งตีตั้งหลายไม้ไม่เอา อุ้ย ไอ้โกงเขามีอารมณ์ลงไปแดกด้วยอ่ะ ดีบีกอ ผิวน้ำกัดไม่โดนใช่ไหม
สะบัดแล้วแค่ไม่หลุดเนี่ย
<laughs> มึงเหลี่ยมกูก็ต้องหาเหลี่ยมใส่มั่งละวะ กัดเหลี่ยมจัดมากอะ โหหลุดเยอะนะ กัดโฉบๆนะ โอ้โหปลาเค็ม ปลาเค็มนี่มันทางของชายเว้ย โค้ง <laughs> ทางของชายแล้วปลาเค็มเนี่ย โทษทีครับ อุ้ย ได้สองตัวแล้วตัวนี้แม่ว่าได้ไหม โอ้ขิงกันเสย
ฟองปลากันเลย
โหลดนี่ไกลไกลไกล
มันไม่กินลูกไม้
ลบ
โอ้ยตายเด็ก ขวาตัวนะครับขวาตัวนะ อ้าวสวนกันแล้วเรา ขวาตัวนะ ไหนวะ ไหนวะ
ไกลอยู่ผม
ใครอยู่วนอยู่ล่างวะ
ปล่อยออกไปไกลกัน
โทษนะครับโทษนะ ปลาเล็ก เดี๋ยวโอ้โห เขาก็ตกตัวใหญ่เลยเขาก็ตีตัวหน่อยวะ
เราก็กินเห็ดใช่
เนียนวะ แลกกันวะท่าน เนื้อมันบ่ดีแต่ตัวใหญ่คนวะ แลกกันซะท่าน จะไปเฮ็ดแดดเดียว
นี่เนียนๆเลยนั่น หัวนะครับตรงตรงนาครับ
ลงมองเดียวกันเลยนะฟัน ใส่ โอ้ยบ่อยู่ นู่นลงก็กินเลยครับคุณ เนี่ย
อยู่แล้วนะ
ปลาหน่อย
อุ้ย อยู่ไม่น้อยแล้วครับไงล่ะครับนั่นน่ะ โอ้ขวาซ้ายนะขวาซ้าย
ขวาขวาครับขวาขวาขวาตัวนะขวาตัวนะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เดี๋ยว
มองไม่เห็นสายแล้ว
ไปเลยครับไปเลยครับตามสายมาหน่อยครับ
โทษนะครับโทษนะโทษนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวพันยับ
เอากลับมาแล้ว
ไปไหนไปไหน
ซ้ายครับ
นะมาตามมาหน่อยตามมาหน่อยไปข้าม
เอาก้าวหัวไม้นู่นยาวๆนู่นระวังหลังลูกระวังหลังด้วยดู
มาแล้วครับขวามาแล้ว
พันนะเขาโยงพันมาเดี๋ยวพลาดกัน
ขวามาแล้วขวามาแล้ว สับสนเลย โทษนะครับโทษนะ
เอาไปได้แล้วไปไหนแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไปนี่ ติดผมแล้วติดผมแล้ว ได้เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเอาไปนู่นขวาเลยขวายาว
เดี๋ยว ขวาเลยครับขวานะ โทษนะครับโทษนะ โอ้ยหลุด โทษนะครับโทษนะ โทษนะ ตัวใหญ่ด้วยสุดจะสองกว่า
เอาแต่ใส่ดีก็พอแล้ว
ใหญ่กว่านี้อีก
ไงโอ้ใหญ่ๆบ่ครับมึง
เออใหญ่ เวียดง่างโอ้หาวเอ้ย สัวขัก เบิ่งเวียด
ไปแล้ว
เวียดยืด
มันตัวใหญ่เลยครับ
ตัวใหญ่บางหันตัวใหญ่ เอาแล้วมันกัดบ่ถือกัดซ้ำว่ะ
มายกเดินตามไปเลยไปสุด
เดี๋ยวก็ไปด้วยกันหน้าไงใช้กันเลย โทษนะครับตัวนะครับขวาตัวนะขวาตัวนะ
ไปขวาครับ
ไปเลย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 
นี่ไงอยู่ข้างหน้าเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว
ขาดเลยเหยื่อกู
โดนผมโดนผม
ขาดเหรอ
อาจจะโดนผม โทษนะครับนะครับนะครับโทษครับ
เอาเลยครับ เดี๋ยว
โทษทีครับ
ตอนนี้เลย
เดี๋ยวนะ
คล่อมไปเลยบอกนะเขาด้วยลูก
นะ ฝั่งไหน
ทางล่างครับ ผมครับ ว่าจะได้ตัว อนุ
ไปแล้ว
เฮ้ย วางท่าน
ขาด ที่ต้องกับปานเด้อเมื่อกี้
โอ้
คันสูงยกสูงนะไม่ต่ำนะคันยาวอ่ะ
โหใหญ่
เดินออกมาเดินออกมา มุดลูกมุดพี่เขา ถึงฝั่งยัง ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นปล่อยเบรกหน่อย
ตกอยู่ใส่ละขาดอยู่ใส่ใดล่ะ อาจจะข้างหน้าเกี่ยวกันหรือว่าปลากิน
น่าจะเกี่ยว น่าจะได้เงี้ยขึ้น น่าจะได้เงี้ยขึ้นอยู่หรอกคันโทรถือปลานะ ขาดยาวบ่หัน
ขาดแนวอยู่
กูได้เฉลยมาบอกไอ้เด้อไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย เนี่ยบ่มีเรียนน่ะ
อยู่แถวนี้ล่ะเนาะ หลายประเด็นคตีมาถือก็สิโพดอยู่ดอกวะ
ตรงนี้เกี่ยวเหรอวะดิ
ตรงนี้เกี่ยว
ขึ้นบนด้วยนะเผื่อหน้าด้วยนะ แว่นก็ไม่มี
ตัวร้ายมาแล้วเสื้อแดง
โดนใครเนาะโดนอาเคเปล่าไม่รู้ ใช่ไหม โดนอาเคโทษทีโทษทีโทษทีนั่นน่ะแป๊บนึง
ครับผม
อาเคยกข้ามได้ปะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนครับ โทษทีโทษทีครับ รวยแล้วดิฝั่งนู้นไม่เรียกเราเลยอ่ะ
รวยที่ไหนอะไรเนี่ยผมต้องเดินอ่ะ
ผมอยู่กลางบ่อเนี่ยโอ้โหปลาตาถั่วสักนั้นเลยกลางบ่อ กัดเหยื่อไม่โดนอ่ะ ยืนลุ้นกันตุ้มตุ้มอยู่ผมไม่ตีแต่มันไม่อยู่ไม่โดน มันไม่กัด ไอเหยื่อเดี๋ยวมันขึ้นมา อันนี้เฉยๆ
โดนครับโดนครับ
โทษนะครับโทษนะ
โอ้เอาอยู่แล้ว
โทษนะครับโทษนะครับ โอ้ไม่กินไก่จริงว่ะ
กินไก่นู่นเลย
ครับตัวนะขวาตัวนะครับขวาตัวนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขวานะ
ไปเลยครับไปเลยครับไปครับ
เป็นไงวะ
ไปเลยไปไกลเลย
โอ้ย น้าพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเมื่อเช้าผมยังไม่ไล่น้าเลยนะ ขวานะขวาตัวนะ
ของใครนี่
หลังนะครับ
ขวาไกลนะครับขวาไกลนะ โทษนะโทษนะครับโทษนะครับ
มีแบนเขียวใครเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกออย่าเพิ่งกอ
โทษนะขวาตัวนะครับ
เดี๋ยวไปก่อน
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว ลงป้าอยู่ข้างล่างเดี๋ยว
เดี๋ยวไปทางไหน
ป้าอยู่ข้างล่าง
หนูว่าแป๊บนึง
ข้าม เดี๋ยว ป้าเดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ทั้งโคกแล้ว
เอาพี่มานี่ พี่มานี่
โทษนะครับโทษนะขวาตัวนะครับ อุ้ยใหญ่เว้ยตัวนี้ ซ้ายแล้ว มาช้อน <laughs> ไม่ใช่มาตี นี่
เอ้ยไปไปไป ไปไม่ต้องเข้ามา
เราพวกกันเปล่า
พวกเดียวกันแหละ
เออ <laughs> พวกเดียวกันอะตัวดีใช่ไหม ดูอะดูแต่ละคนเนี่ยโคตรรักกูเลยอะ ฝั่งนี้แล้ว ขอบคุณครับ
อ่ะ
แล้วก็ไปอยู่ข้างใน
เอาออกให้ด้วย
โอเค สวิงใครสวิงเหรอใช่ไหมโอ้สวิงนี่หมานว่ะ
เอ้ย
ซื้อต่อสัก50 บาทได้ไหม
ตายแล้ว
หลุดไปตัวหนึ่งไซเนี่ย
เหรอเขาให้ใช้ก็ดีเหรอ
กระดี่ครับ
อันนี้อะไรกันอะไร
กระดี่รุ่นใหม่
แหมเจอช่องใหญ่ครับพ่อลูกอ่อนนะครับ
ขอบคุณนะมาตักปลาให้เนี่ยนะปลาใหญ่มันตกเงี้ย
เอาเหรอโอ้โห
ครับ
ไม่น่าตัก
เป็น ไงแสบไหมล่ะ
เอ้ยสมิธจะกินมั้ยวะ
กินไกลไกลมากนะ กินไกลมาก ถ้าตีถึงอากาศเลย ต้องหาเหยื่อหนักๆอ่ะ โอเค กินไก่หาย โคตรไก่อ่ะ เดี๋ยวปลาไปเก็บกัน โทษนะครับหลังนะ
ไม่ให้อภัย
หลังนะครับหลังนะครับ โทษนะครับหลังนะครับหลังเดินนะ หลังเดินนะครับโทษนะครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะ เก็บปลาก่อนนะครับนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาเอาใหม่นะ หลังนะครับหลังเดินนะ
โอ้ยสองตัวกลับบ้านเลย
โอ้กระดี่ 11 กรัมเลย
อ๋อปลาช่อนเริ่มไม่กินแล้วใช่ไหมเขาเลยให้
ใช่ ผมก็กอกระดี่11กรัมผมอะนักเคเขาชอบไปตัวนั้นอะ ไอ้กระดี่ตัวนั้นแอคมันแรง จำที่ว่าไปตกอยู่ตรงป่าบัวได้ป่ะเออตัวนั้นแหละเออไอตัวที่เอาไปเทสอะ
เนี่ยทีเด็ดนะ ต้นฉบับอ่ะ
กัดปังกระโดดเกือบ3อะ สบายใจเลยผมมาแล้วพอ
ค่าคันเท่าไหร่
ค่าคัน400
โอ้โหพอเลยอ่ะ
ได้ช่อน3ตัวใช้โลกว่ากันแหละ ถ้าไม่ติดเกรงใจเจ้าของบ่อยเกรงใจนวิทย์วันนั้นนะผมเอาไอ้อะไร ยูลาเคาะแล้วน้ำมันตื้นๆมันตรงที่ผมตีมันเป็นเนินปลากระพงมันอยู่ตรงนั้นหลายตัว มันขยับทีน้ำขุ่นคัก
อะไรเรานี่อ่ะยกเลยไง ยกแม่งมั่วตัวตัวเล็ก
ลมมันแรง
ยาหมดโอ้โหดูดิ
เยอะพี่ต้องเอาแต่
เยอะอะไรมันจะหมดแล้ว
นั่นแหละพอตอนจะหมดแม่งชอบเยอะมาก
เมื่อเช้าผมอยู่นู่น
ปลาใครไม่เก็บมันเนี่ย จะปึกอะ แดดเดียวแดดเดียว
เดี๋ยวเกลือทาครับทำแดดเดียวโอ้โห
อุ้ยโดนนั่นเล็กไม่ของจริงว่ะ
ไปเลยนะเล็กไปเลยกลับไป
โอ้โหมา
เออ
เลย
เอาตัวนี้ผมไปแล้วเหรอ
โหรักปลาตีกันตั้งนาน
ไม่นาตู่เขาบอกเอาขึ้นให้ดูหน่อย
นั่นเห็นไหม
เขาบอกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เอาขึ้นให้ดูหน่อยเขาว่า
ขโมยกันเลยดูดิ ชี้ไปตรงไหนกัดตรงนั้นเลยนะ
ดูดิ มันอยู่หน้านี่แหละนะ
น้ำมันลึกว่ะ
ใช่
อันนี้น้ำลึก
ได้ดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาเควันมาเคาะเลยนะ
โอ้ย
น่ะ
อย่าพูดดังดิ เดี๋ยวฝั่งนู้นเขาข้ามมา
ฮะ
เดี๋ยวฝั่งนู้นข้ามมา
เล็กแขกเล็กแขกเล็กแขกเหรอ
บ่อเอียง
โอ้ข้างหน้าสลายตีไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหตรงกลางปลาร้าจัดเลยอะ
กัดอะไรครับทำไม กัดเหยื่ออะไรครับ
มายังนะเล็กโอ้ปลาเกี่ยวผมสะบัดทิ้งแล้ว
นะครับ ว้ายโอเคอย่าพูดอย่างนั้น
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
ไม่เข้าไม่เข้าแกไม่เข้าไม่เข้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อร่อยจัดอะกินทะลุเหงือกเลยอะนี่
กินทะลุออกมาหัวเลยดูดิ
ไอ้น้ำนี่ของเราซื้อมาเองหรือว่าอะไร
น้ำที่ของซื้อมากินนี่แหละซื้อมาแจก น้ำไหม ถังนึงอะ น้ำแข็งมาสองลูกเอามาแช่น้ำมากินนะ เอาไปไหนแล้ววะ ปล่อยไปแล้ววะ ปลาใครอะแค่เดียวอะ ทำไมปล่อยไหมครับ ได้ดีอย่างเงี้ยผมขอยุลาเลยนะงั้นน่ะ ขอยุลาเลยนะ
ไม่ให้ยังไม่ถึงเวลาเขาห้ามอยู่ช่วงเนี้ย
ไม่เหรอ
ใช่
ได้โอ้โหอยากมาไม่ได้นะเล็กนะขออย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมไม่ยอม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอาคันก่อน
สวนมือดีจังเลย
นะ
สวนมือดีจังเลย
หลังหน้าหลังหน้าหลังนะ
เดี๋ยวไปเอาคันกันเว้ยสู้นั่นเล็กก่อนเว้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเอาคันสู้นั่นเล็กก่อนเว้ย
ตรงนี้ไม่มีสาหร่ายตรงนู้นไม่มี
โอ้ให้ผมเกิดสักแมตช์บ้างเถอะยังจะมาสู้อะไรผมอีกอ่ะ
ไม่ได้เราไม่ได้ ผมตีคู่เลยอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาคันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวสู้นั่นเล็กหน่อย เอาที่รับถูกมาสู้หน่อยดิ เอาหนักหรือเปล่าวะเนี่ย
ผ่า กลางบ่อเนี่ยโหตกแปะมาเป็นหัวเป็นหัวเป็นกอเป็นกอเลย จนทางนี้เขาเริ่มเดือดถึงได้ขยับมาไม่งั้นเราเรียบร้อย
เงียบแล้ว
เดี๋ยวนะอันนั้นก็เวลานะกูรีบๆมันก็ติดกันจังว่าติดอะไรเนี่ย อุ้ยตัวใหญ่ด้วย สวิงอยู่ไหนสวิงอยู่ไหน
นี่
รู้สึกเป็นคนดีขึ้นมาเลยเนี่ย
เอ้ยจะให้เจ้าของแบรนด์ไปช้อนเลยนี่ไงเล็ก
โอ้
ก็ดีอ่ะ
ถ้าดีเหรอ
วัดซ้ำหน่อยสิ
โอ้โหน่าจะปิวเลยออกเลย หายแล้ว
<laughs> มีการบอกอุ้ยติดอะไรเขาอะ
เป็นปากอะไรเลย
ช็อปเท่าไหร่เนี่ย
20เอง
อ๋อ ถ้าเบรกหวานอยู่ได้อยู่ ไปขวาแล้ว เฮ้ยกลับมานี่เว้ย ไซส์ดีด้วยนะ โอ้โหเข้าคอ
ติดคอเลย
อุ้ย
เต็มคอ
โอ้โหนี่คาบอีก เดี๋ยวนะ
กินเต็มคอเลยนะ คอเลย
ไหนขอดูหน่อยดิโอ้ย3
นี่ไง
กรัม 3 กรัมตัวนี้น่าจะมี นักแก่คนเดียวป่าวะเสียเนี่ย ไม่ได้ทำนานแล้วนะที่ดับเนี่ย สุดอะ
ครับ
หล่ออะ เดี๋ยวไปยกมั่งเดี๋ยวเถอะ
เฮ้แต่ก็ดี
<laughs>
บาวังเบลอ
เยี่ยนี่ก็ติดตัวไอ้ด่าเต็มปาก
นี่ไง
เข้าคอเลย
เขาใช้ปากกิน
นี่ เป็นไง
เนี่ยเควันเนี่ย
หัวส้มด้วยนะหัวส้มด้วยนะ
เฮ้ยหมดเนี่ยไอ้มันเล็กอ่ะบอกไม่ยอมติดมันด้วยผมขาดหลายตัวเลยเนี่ยตอนเนี้ย ครบสีเลยอ่ะ
พากันตกปลาเอาไปถมบ่อหมด
ไอ้บิ๊กนึงก็ระเบิดไอ้เหี้ยแม่งเกี่ยวหัวรหัสขาด
แต่ละคน
จะหมดเลยนะโอ้ เควันครับ
เอ๊ช้อนปลาดีกว่าเว้ยสบายใจแล้ว
จะได้บอกได้ทิปด้วยนะ
ปั่นไม่ได้ปลาไปซ้ายนะครับ ขอหวานนิดนึงสายเล็ก
นี่ <laughs> เนี่ยพอผมไม่มาก็ไม่กัดกันนะ
เหี้ยลงคอไปเลยสัตว์
พอผมมาก็เหมือนทำเหมือนนั่นนี่ประชดผมอะ
ครอบครูไงมาครอบครูหน่อย
เอ้ยมึงจะมุดตะกระทังทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรมันเข้าคอไปแล้ว
โอ้โหมันท้องจะขาดเลยเจ้าผมอะ
น่าจะกัดแต่ลูกศิษย์นะเจ้าของน่าจะไม่กัด
น่ะก็ไป ไม่เป็นไรลูกค้าได้ผมก็สบายใจ โอ้โห
มิดคอ
เนี่ย นะต้องยกเควันเชื่อผม
ต้องเชียร์
โอ้ยมีคอเลย
คอ
โอ้ย
มิดคอ
วันนี้ยังเอาอ่ะท่านพญา
วันนี้ถ้ามันยาแม่งมาว่ะเฮ้ย
มีใครไปขิงเขาไว้เปล่าก่อนหน้านี้
ไม่มีเมื่อเช้าไม่มี
นักเคไปขิงปลาช่อนเขาไว้เปล่า
ไม่พี่วันนั้นปลาช่อนผมก็หลับเหมือนกันนะเล็กรอดมายังดีที่รอด
โอ้มิดคอ
มิดคอครับ
นี่เจ้าของเขานี่สุดอะ ซ้ายขวาโดนหมดแล้วอะ
สองตัวแล้วครับเค้วัน
เจาของแบรนด์นี้ยังไม่กัดเลยอะ งานมาอีกแล้ว เปิดร้านครับ
สวยงามมาก